สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำอันนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเรา
นี่นะคะ พอดีว่าหนูแกะไปแล้วเพราะว่าเมื่อกี้หนูเครื่องมันไม่ติดมันก็ออกเมื่อไหร่หนูก็รีวิวไปแล้วหนูก็ยังไม่รู้หนูไปดูเครื่องแล้วมันไม่ออกอะค่ะหนูก็ทำไปแล้วเรียบร้อยอะค่ะ ไม่เป็นไรเราก็ต้องเอานี่นะคะ มันจะมีแบบว่าแผ่นอะมันจะเป็นแผ่นอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะเอ้ยใช่ไหมเนี่ยค่ะมันจะเป็นแผ่นแล้วให้เราตัดเนี่ยนะคะ นี่ค่ะตัดแล้วแหละ
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็จะมีนี่แล้วก็สีฟ้า
นี่ นี่ค่ะ
สีดำ
ดำ
สีขาวสีชมพูสีเหลืองค่ะ
สีขาวชมพูสีเหลือง
นี่ก็ทำได้แล้วอันหนึ่งนะคะ เราก็ ทำได้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะทำ มันติดอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอา จิ้มลงไปได้เลยนะคะหนู จะเป็นรูปอะไร ก็จิ้มลงไปเลย
อร่อย
ได้แล้ว
โอ้โอ
เชื่อเอา
แม่ มันดุดอะ
ไม่เป็นไรหนูก็เก็บสิคะ เดี๋ยวแม่ให้ตกแต่ง
เรากินดีกว่า มันเป็นยังไง
หนูไม่เคยหรอหนูตกแต่งเลยอะ เสร็จแล้วหนูก็เอาวางตรงนี้นะที่มันเป็นรูปหมีนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำรูปหัวใจดีไหม
ทำหัวใจก็ได้
เอารูปหัวใจรูปหัวใจเนาะ เราผิดหรือเปล่า
ไปก่อนนะ
จ้าเอาเลยตามสบายแก
นี่ โอ๊ย ว้าวเอา
เดี๋ยวโทรหา
ใส่เลยสิเลย โอ้โอ้ โอ้
เสร็จแล้ว
แล้วคะเสร็จยังไงคะ
อันนี้ค่ะรูปหัวใจนี่ โอ้
โอ้ย
ย
ไม่เป็นไร
เอามาวางไว้ที่หนึ่งนะคะ ผู้ชมจะ วางบนจานก็ได้ค่ะ นี่ได้แล้ว นี่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวจะตกแต่งกระต่ายไหมคะ
ตกแต่งกระต่ายก็ได้ตกแต่งอะไรก็ได้นะคะ
เราเอาตรงนี้นะหนูตกแต่งข้างนอกนะห้ามตกแต่งที่กระต่ายนะหนูตกแต่งข้างนอกนะ
ตกแต่งกระต่ายก็ได้นะ
ใช่ตกแต่งกระต่ายได้แต่หนูต้องตกแต่งตรงนี้โอเค
ตกแต่งตรงกรอบๆก่อนแล้วค่อย ข้างใน
ข้างในห้ามตกแต่ง
แต่หนู ทำ โอ้ โห ที่
ไหน
ใช่ไหม
ใช่อันนี้หนูว่าตกแต่งเฉพาะตรงนี้นะขอบๆนะข้างนอก
ไม่หนูอยากทำข้างในอ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่สวยนี่ไงเอ้ยนี่ไงมันไม่สวยแล้วเห็นไหมเราต้องตกแต่งข้างนอกนะ อ่ะ เริ่มอื่นบ้างดีกว่า สีดำเรายังไม่ได้ทำเลยนะสีดำเราทำอะไรดี
อะไรดีนะ
งงรู้แล้ว
ข้างในหนูก็
ตัดเท่าไหร่ก็ได้นะคะ
ต้องข้างนี้ก็ได้
ใช่ตัดเท่าไหร่ก็ได้นะคะตัดสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ
เอาเบาๆ โอ้โอ
อัน้นี้ดีกว่า เอา
อันนี้ก็ตัดเลอะหน่อยนะคะไม่เป็นไรนะคะ
นี่ได้แล้วอ่ะเราตกแต่งข้างขอบๆนะหนูตกแต่งยังไงก็ได้ อันนี้เก็บไว้ก่อน
ยังไงก็ได้หมดเลยค่ะ
สีขาวเรายังไม่ได้ทำเลยนะ สีขาวโอ้ทำอะไรดี ตัดไว้ก่อนเลย เอาทำอะไรดีอะอะไรที่เรายังไม่ได้ทำ เก็บแล้วกัน เอือ มงกุฎหนู เอานี่มาที่ไหน
นะ น้องทำอะไร
หนูต้อง มงกุฎหนูตกแต่งยังไงก็ได้นะตกแต่งข้างในก็ได้ตกแต่งให้มันสวยๆนะ ทำยังไงก็ได้ค่ะที่มันสวยๆอะ ทำอะไร
ว้า
ปิงเห็นไหมต้องทำใหม่เลยเห็นไหมอ้าวหนูตกแต่งไปเถอะ
พี่ไม่เอาเลยเหรอ
หนูตกแต่งไปเถอะเดี๋ยวทำใหม่ก็ได้
เอากินไปก็ได้เหรอ
แบ่งครึ่งกันได้ไหมมาเดี๋ยวก่อน เอาใส่อันนี้ให้มันเยอะๆหน่อยจะได้กินอร่อยอร่อย
อร่อยที่สุดในโลกเลยเหรอ
ใช่
มันเหนียวอะมันเหนียวหนึบหนับ เหนียว
ปิงต้องไปนั่งตรงนู้นลูกไม่งั้นไม่เห็นหนูลูกหนูต้องไปนั่งข้างพี่
หนูก็ตกแต่งเลยนะ
น้องปิงต้องไปนั่งข้างพี่นานา
ไม่
เอองั้นไม่ออกกล้องไม่เห็นค่ะ
ก็ได้ค่ะ
ไม่เห็นน้องปิงเลยต้องไปนั่งข้างพี่นานาเลย
เราก็จะทำ
ไปอีกไปนั่งข้างพี่นานาอย่าไปอีกลูก
อึ๊บ อึ๊บนี่นะ เร็ว เอาหนูทำ หลายๆอย่างได้เลยสวยอ่ะ
ของอันนี้เหรอสวยอ่ะ
อันนี้กินเลยกินเลย เดี๋ยวพี่ตักให้นะ อ่ะเอาไหน
เอาอันนี้
โอเค
เอาอันนี้
โอเค
อืม
อร่อยอ่ะ
ไม่เราอ่ะ
ก็อร่อยอยู่นะ ทำ
ใส่นี้ไปด้วยสวยนะ อร่อยด้วยอ่ะ
อร่อยที่สุดเลย
ใช่อร่อยที่สุดเลย
เอานี้ออกให้พี่หน่อย
อืม อืม อืม
เอาสี ผสมสีชมพู แล้วผสมชมพูแล้วก็ สีดำ
ดำกับชมพู นี่ไงลำ อร่อย
ใส่สีขาว แล้วเราก็จะมา นี่นะคะเราซักนี่แล้วก็มาผสมกันนะคะ มันจะได้เป็นสีแดงนะคะ มันเริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว
อันนี้ค่ะ
เราตกแต่งให้เสร็จแล้วนะ แล้วก็ไปให้คนอื่นกิน มัน
ขอคุณ
โอ้
ไม่ได้
แม่ชิมหน่อยนะคะ
ค่ะ
ขอคุณแม่ชิมด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้กินนะคะ